ฉันไม่กิน ฉันไม่มีทางกินของคุณเด็ดขาดไม่ต้องมาแกล้งทำดีกับฉัน ฉันไม่มีทางเชื่อหรอก
ไม่กินก็ตามใจ อุ้ยกับข้าวตั้งเยอะตั้งแยะอร่อยอร่อยทั้งนั้น นี่ก็ผัดหน่อไม้ฝรั่งกับปลาหมึก และนี่ก็เป็นซุปแกงจืด วุ้นเส้น แล้วก็ใส่ปลาหมึกแล้วก็ใส่หมูสับ อืม อืมรสชาติมันอร่อยจริงๆเลย นี่คุณ นี่สุดท้ายนะถ้าเกิดคุณไม่กินเนี่ยมันหมดไม่รู้ด้วยนะ ไม่มีกินอีกแล้วนะ อืม อืมปลาหมึกนี่ก็อร่อยอืมชิ้นใหญ่ๆนะ
กินคำหนึ่ง
อืม อะไรนะคุณพูดดังๆสิ
กินคำหนึ่ง
อะไร ผมได้ยินไม่ค่อยชัดเลย
ขอกินคำหนึ่งหูหนวกหรือไง
อืมได้ได้
บอกกันอยู่เสมอ บอกเธอจากส่วนลึก จากหัวใจ
หอมแก้มผมก่อน
นี่คุณ
อะไรไม่เห็นจะยากเลย ก็ผมป้อนคำหนึ่งคุณก็หอมแก้มผมทีหนึ่ง
ที่ตัวฉันเฝ้าคอย
หอมแล้วก็ป้อนได้แล้ว
อีกข้างหนึ่ง
นี่คุณ
จากฟ้า
น่า
คือเธอคนนี้ที่สดใสในสายตา ในหัวใจคน อย่างฉัน
เอาหมูด้วย
หมู
เธอทำให้ฉัน
ปลาหมึกไม่ใช่หมู
เอาปลาหมึกด้วยเอาหมูและปลาหมึกนี่ให้สองอย่างเลยทั้งหมูและปลาหมึก
ให้กล้าเพียเพลอใจคิดใฝ่ฝัน เมื่อคนบนฟ้ากำหนดให้เราพบกัน คนอย่างฉันก็ทำได้แค่รัก ไม่ว่า
บอกให้ไปลูก
ผมรักคุณหนึ่ง
นี่คุณ
ผมรักคุณ
แกพูดอย่างนี้เหรอ
เดี๋ยวคนหนึ่ง
สิ่งที่คุณจะได้ มันก็เป็นแค่เศษกระดาษใบหนึ่ง ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่หัวใจของฉัน ไม่เอาไม่นี่คุณก็มา
ไม่ปล่อยคุณหนีผมไม่พ้นหรอก
เธอจะเป็นใครมาจากไหนไม่สำคัญ ก็จะยังคงยืนยันคิดถึงแต่เธอ จะตอกย้ำคำเดิม
นี่ไอ้คนนี้
ฉันรักเธอ
หลุดหมดเลย
มันหลุดแล้วอ่ะ
ส่วนลึก
มาทำไมอ่ะกลับไปซะ
ไม่ ผมไม่กลับ จนกว่าเราจะคุยกันให้รู้เรื่อง ทำไมคุณไม่รับความหวังดีจากผม นี่คุณ ผมไม่
แล้วกลับไปได้แล้วนะแล้วไม่ต้องมาที่นี่อีก
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิด
อ๋อ
โทษครับ ผมผิดเอง ต้องอีกอันหนึ่ง
แม่รับผิดชอบอะเนี่ย งั้นเดี๋ยวหนึ่งไปเลยนะจ๊ะ อุ้ยโทษ เอา โอ๊ยแม่ หยุดบ่นสักทีได้ไหมก็พ่อบ่นอย่างนี้ไงฟ้าถึงต้องเครียดตกไปข้างนอก ขอโทษขอโทษ
ฉันว่าอีกหน่อยแกคงต้องขายตัว เอาเงินมาผลาญเพราะความที่แกจมไม่ลง
แม่ไม่ต้องห่วงหรอกนะ คนอย่างป้าไม่มีทางเอาเงินมาขายตัวหรอก เอาตัวมาขายเงิน เอาเงิน ขอโทษ
ว่าจะออกมาข้างนอกเพราะว่าคุณโกหกผมนอกจากว่า ผมก็เลยมั่วแล้ว <laughs> โทษครับ